สวัสดีค่ะ KruJa Ketsara หรือครูจ๋านะคะ วิทยาศาสตร์ป .1 วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลอวัยวะกันค่ะ เด็กๆคิดว่าอวัยวะในร่างกายของเราสำคัญไหมคะ อวัยวะในร่างกายของเราสำคัญทุกส่วนเลยนะคะ ซึ่งการทำงานของอวัยวะแต่ละส่วนจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน แต่การทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยอวัยวะทำงานร่วมกัน เราจึงจำเป็นที่ต้องดูแลรักษาอวัยวะของเราให้ปลอดภัยและถูกวิธีค่ะ ครูมีวิธีการดูแลรักษาอวัยวะของเรานะคะ มาแนะนำไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
การดูแลรักษาอวัยวะค่ะ การดูแลรักษาอวัยวะ ตา อ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่ขยี้ตาแรงๆนะคะ หู ใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดอยู่เสมอ ไม่ใช้ของแข็งแคะหูค่ะ จมูก ใช้ผ้าปิดจมูกเมื่ออยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นมากๆ ไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ ปาก แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง ไม่ใช้ฟันกัดหรือฉีกถุงขนมนะคะ แขนและมือ ตัดเล็บมือให้สั้นอยู่เสมอ ไม่ใช้มือสัมผัสสิ่งที่เป็นอันตรายต่อมือค่ะ ขาและเท้า ตัดเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ ไม่เดินเท้าเปล่าเมื่อออกนอกบ้านค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆมีวิธีการดูแลรักษาอวัยวะอย่างที่คุณครูได้แนะนำไหมคะ หรือมีวิธีที่แตกต่างกว่านี้ จากที่คุณครูแนะนำนะคะ เด็กๆสามารถนำไปปฏิบัติได้ เพื่อให้รักษาสุขภาพของตัวเอง รักษาอวัยวะของตัวเองให้ปลอดภัยและถูกวิธี ซึ่ง ในการทำกิจกรรมต่างๆนั้นนะคะ อวัยวะของเราสำคัญมากเลย หาก ร่างกายของเราหรืออวัยวะของเราส่วนใดส่วนหนึ่งขาดไป จะทำให้การดำรงชีวิตของเราหรือการทำกิจกรรมแต่ละวันของเรานะคะ เป็นไปด้วยความยากลำบาก เราจึงจำเป็นจะต้องรักษาอวัยวะของเรานั้นให้ปลอดภัยและสะอาดอยู่เสมอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูจ๋าก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ